สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้กับผมนาย KLPPKS นะฮะมาอยู่กับ Minecraft Pixelmon นะครับ part ที่
อ่า550
56 แล้วนะครับ วันนี้ก็มาเริ่มต้นใหม่นะคะในเวอร์ชันใหม่กันเลยนะ 3.3.3 นะครับ
ไม่เร็ว
วันนี้ผมอยู่กับ KKZ Channel นะฮะหรือคุณคิมซาซาซา ก่อน
ครับ
ก็คุณศักดาเขาเป็นเกย์ผมก็เลยไม่เอาเขามานะ
อ่า
มาเราเริ่มกันที่การตัดไม้
ไม่ลืมบ่อย เออ ถ้าไม่ตัดไม้
ปิงคุณเยอะมากเลยนะ ลองกดแท็บดูดิ
ศูนย์ <laughs> เอาพันเอาใครพัน
ผม0
ก็ศูนย์เหมือนกัน
พี่175
<laughs> เห็นแต่ใครปีนี้พันเลยเนี่ย
ผม1,000เลยเหรอ
ใช่ สีแดงๆเนี่ยแดงแป๊ดเลย
ตลกไป
เออ
เราต้องเก็บอภิกอนไปด้วยนะอภิกอนนี่
เออถ้าเราไม่เก็บมาเป็นไง
ไม่เก็บก็ไม่ต้องเก็บ
อ๋อ
โดนทาไฟ
ทำไมใจร้ายกันเนี่ย
กูเชื่อทีเดียวตาย จบเลยชีวิตกู
ใจร้ายกับคนเล่นไม่เป็นมากเลยเราต้องเล่นยังไง ต้องสอนกัน
เราต้องก่อนอื่นเราต้องเดินหา
เล่นไม่เป็นเนี่ย
ก่อนอื่นเราก็ต้องเดินหา โปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับ คุณคิมครับ
มันเป็นรูปร่างหน้าตา อย่างไรอ่ะโอ้โห
ตามผมมาครับ เราจะต้องไปเริ่มการเดินหาแล้วครับ
<laughs> วิ่งหาไม่ได้เหรอ
วิ่งได้ครับ แล้วแต่ไงแล้วแต่
<laughs> รู้สึกกวนตีน
โอ้ my god
รู้สึกกวนตีน เย้เจอแล้ว
โอเค เจอหาอะไรล่ะ
<laughs> โอ้โหโคตรโหด
ไปกันเถอะครับ
ใจร้ายจริงเลย
อ๋อ นี่มันตัวในตัวที่ผมเคย
ใจร้าย
จับได้เมื่อชาติที่แล้ว เดินช้าจัง
อุ้ย
อ้าว สุดโลก ไม่ใช่สุดโลก สุดพื้นดิน
แมป
พื้นดิน ไม่ใช่พื้นยินไป แล้วก็เดินขึ้นมาไปไหน
เฮ้ยเอ้ยดูอีตัวนี้อ่ะเอ้ยตัวนั้นน่ะ
ตัวนั้นมีตัวเริ่มต้นครับ เป็นตัวเริ่มต้น
เฮ้ยน่ารัก ดูตัวเริ่มต้นค่าตะก่อนเจ้ารู้จักไหม
ตัวเริ่มต้น
แมวเทพริกเทน้ำเลยทุย ตัวอะไรทุกอ่านไปกูพูดมั่วเลย
แล้วเราจะไป
มันอ่านว่าไงวะ หมูเนี่ยอีหมูเนี่ยน่ารัก
อ้าวคุณ มาเร็วๆครับ
น้องหมูน่ารัก มันชื่อสีสวัสด อุ้ย ดูว่าเสียงอะไรเป๊ะ เจ๊ที่อะไรเออ
พี่เป็นไรมากไหมครับเนี่ย
ไม่เคยเล่นไงเคยเล่น แป๊บหนึ่งดิ
นี่คืออภิกอนสีขาว
อาร์ติคอนสีฟ้า
ร่างแรกของตัวนี้จะเป็นคนที่ ร้องกำนันสไตล์มาก่อนครับ
คืออะไรอะ
ไซดัก
อ่ะ เออ ไม่ทันเนี่ย
Oh my god
ไม่รู้จักกันเลยไม่ทันนะจ๊ะ
เช็ดเป็ด นกเมฆครับนกเมฆ
ที่ตัวนั้นลอยได้
นกเมฆบิน มันบินไม่ได้ลอยได้
อ๋อ เชดเดม
เราต้องรีบไปแล้วนะ
เฮ้อ อีหอยไปไหนเฮ้ย เออดื้ออ้าว
ชักช้า
โอ้โหถ้าชักเร็วมันจะไอ้นี่ไหม
มันก็เร็วสิครับ
ก็จะแตกเร็วมาก
ใช่
<laughs> เออนะ ให้ตายเถอะ
แล้วเมื่อไหร่เราจะหาเจอ
เมื่อที่เธอยังหายใจ
ก็แล้วแต่ไง
ก็ไม่รู้สินะตัวเท่าเฮ้ยเจอต้นสนที่ไหน อุ้ยอย่าติด แล้วทำไมอยู่ตรงไหนอะตรงไหนส่วนโลกในปัตตภีนี้แอบ
โปเกมอนเซ็นเตอร์เมื่อไหร่ข้าจะเจอมันน่ะ
สรุปเจอมัน
ข้ากำลังพยายามหาโปเกมอนเซ็นเตอร์ นายรู้บ้างไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลยอะครับ
อ่า
แอะเฮ้ยนกเมฆปะน่ะ นี่ไงนกเมฆเขาบอกหายากกันน่ะ หาง่าย
เชดเดมสวยป่ะขี่ได้ไหม
ขี่ได้บินได้ด้วย
เยบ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 เย
โอ้ my god พอแล้วเหอะ
บเยบเยบ สวัสดีหน่อยเป็นคนอ้าวกินเหรอ
ทำไม อันนี้มันเป็นเกาะเหรอวะ ดูเหมือนจะเป็นเกาะว่ะพี่ เกาะเล็กโคตรๆด้วย
ก็เขากิน
แล้วแต่
อ่า นี่ไงเจอแล้ว
เจออะไร
ทำ
โอ้ my god
นิทานด้วย
เราจะต้องหา พี่กลับมาก่อนครับ ไปไหนครับ
อ่ะ
ต้องหาดินแดนอื่นๆนะครับ
โอเค
คือจะบอกว่าตรงนี้มันเป็นเกาะไง เกาะ เราติดอยู่ในวังวนแห่ง แม่น้ำ
เราจะ
ในเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเราก็ต้องล่องเรือครับ ไปกันเถอะ
โอเคแป๊บนึง ตรงฟากหนูไม่มีอ่ะ
คุณมีเรือไหม
เดี๋ยวผมครับเองครับ
ดีมาก ได้เป็นตัวถ่วงเหมือนคุณศักดา
เฮ้ยเสียง
ว่ายพูดเล่น
อะไร เสียงอะไรวีตื้อดื้อตื้อเออเสียงเพลง
ค้าไปกี่อันนั่นน่ะ
ครับมา หนึ่งสองสามสี่อันครับ
ผมค้าไป3ป่ะ
โอเค
เริ่มออกเดินทางกันขี่เรือครับ
โอเคแป๊บนึงนะ
เร็ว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 
ไปแล้ว
ตามมาแล้วกัน
เออตื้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 อมีดาวด้วย เห็นไหมดาวเอ้ยมีแมงกะพรุนด้วยเปล่าหรือปลาหมึก
ใช่แมงกะพรุน มีปลา
อ๋อ รอเลย
ปวดหัวเลย
อีกไกลแค่ไหนถึงจะใกล้
ร้องเพลงหน่อยครับ
ลองไม่เป็นน่ะ
โอ้ my god
อ่ะ
เร็วๆสิ
เดินทางไกล ไม่ใช่
เฮ้ย นี่ยังไม่ถึงเหรอวะ อ๋อ นี่มันเป็นเกาะ
ก็ร้าง
อ๋อ นี่ใช้ได้ใช้ได้ นี่ใช้ได้ น่าจะได้อยู่
ใช้ได้เลยอ่ะ เห็นมีแต่ดินกับทรายนะไม่มีได้เลย
ก็แล้วแต่ไง
มันไม่รับมุกกันเลยโอ้ใจร้ายมาก
เรือคุณแตกมาแล้วนี่เรือผม
ครับไม่แตกยังไม่แตกไงยังไม่แตกเลย ยังไม่แตก
ดันเรือกลับเข้าฝั่งมัน
ยังไม่แตก
เรือเล็กคนออกจากฝั่ง ไปกันต่อครับ
โอเคแล้วเป็นไง
คุณปล่อยเรือไว้อย่างนั้นแล้วกัน
ครับ
นี่ก็จะมืดค่ำแล้วนะฮะ
ไม่มีอาหารนะหิวอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่ตาย
อ๋อ มีซอมบี้ไหม
ไม่มีครับ ไม่มี
อ๋อ มีแมวเออเอออ่าชนเหรออ่าอุ้ยอุ้ย
ชักช้า
เฮ้ยทำไมมันตีอะไรอย่างนั้นมันเป็นอะไรอ่ะ
ตะกี้คุณ ตีกันเอง
อ๋อ โคตรโหดเลย โอเคนะ
การเดินทางเนี่ย part แรกๆมันก็จะ hardcore อย่างเงี้ย คือแบบ หาไม่เจอนะ
อ่าครับ
แต่อันนี้มันยังรู้สึกยังเป็นเกาะอยู่นะครับ แล้วคนอ้าว
นะ เรือนี่หายหมดเลย
ยังอยู่ครับ ยังอยู่ในตัวผมหนึ่งอะ สองอัน
หายสาบสูญกันรู้แล้วอ่ะ
ส่วนของคุณก็ไปตามที่คุณทำมันไปอ่ะ
ตามไม่ถากับ ไปต่อ มีไหมอะเจอแล้วบอกด้วยครับแล้วเปลี่ยนอากำลังตัดไม้เหรอ
ป่ะ งั้นเราไปล่องเรือกันดีกว่าครับ ผมมีเรือสองอันพอดี
ไอ้ตรงข้างบนต้นไม้เป็นอะไร
อ่ะ อันนั้นเป็นเขาเรียกว่า Leaf Stone ครับ
มันคือ
เอาไว้ทำให้โปเกมอนธาตุพืชบางตัวที่เลเวลมันไม่อัพเนี่ย
เอียง
ใช้ Leaf Stone ไปมันก็จะอัพ ผมเจอลาวาข้างล่างอ่ะ
ผมไม่เห็นเลยอะไรสักอย่าง
เห็นไหม เห็นตรงนั้นไหม
ผมเห็นแต่น้ำ
เป็นเหมือน dungeon นะ มีลาวา
โอเคนะ
ช่างแม่งแล้วกันนะ ไม่สนใจ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปกันต่อครับ
โอเค
ใครทักเฟซมา
ผมคิดว่าคน
อะไรนะ
ผมคิดว่าคน อุ้ยเยี่ยเยี่ยเยี่ย
ควรจะเล่นไหมเนี่ย
ครับชนแม่งเลย
เฮ้ย
ไม่แตกเลย
เขาเรียกว่าการดันเรือ
อ๋อ
ชนเหมือนกัน เอาจะชนเหรอ มาเหรอแซงแล้วเว้ย
ไป อ้าว เดี๋ยวจะบวกกับจะอาติละ
นี่เรากลางอยู่ ทะเลลึกอะเนี่ย
อ่าฮะ ทะเลแปซิฟิก
มันเขียน ocean เนี่ย แปซิฟิกอะไรอยู่ดู
อ้าวแอตแลนติสอ่ะ
มันเขียนว่า ocean เฮ้ย ระวังชน โอ้ my god fuck bitch
อ่ะ
เนี่ยเจอแล้ว หมู่เกาะอันโดรเมดา
คือ
เฮ้ย นี่มันเกาะ
มันคือ
มันคือเกาะเล็กๆครับ อย่าไปสนใจ กระหลงโป้ง พวกนี้กระหลงโป้ง
สวัสดีนายทำไมเยี่ย
โปเกมอนเต็มเลย เฮ้ยอันนี้น่าจะใช้ได้แล้ว อันนี้แหละ หรือเปล่าวะ
อ้าวแตก
ผมดึงคุณมาก็ได้ครับ อ้าวเรือผมฮะแตก
อ้าว
ต้องไปตัดไม้ด้วยแล้วแหละ
แตกคามือ
มืดแล้วอะ
ได้
เราต้องอยู่แดนนี้ไปนะครับ
มันทำไมแห้งแล้งนะขนาดนี้
มีคนทักมาบอกอยากแคสไมค์คราฟด้วยครับ
อ่า
คุณตัดไม้เพื่อผมหน่อยนะ
อ่า
ตัดมาเยอะๆ เยอะๆ เยอะ
โอเค
ๆ ผมจะไปเดินหาโปเกสปาเอ้ยไม่ใช่โปเกมอนเซ็นเตอร์
อ่า <coughs>
นี่แหละ น่าจะเป็นไม่ใช่นี่หว่านี่มันก็เกาะเหมือนเดิมครับ
เกาะอีกแล้ว
เกาะแม่กิน
เศร้า จุงเบย
ผมเจอมอนเต็มเลยครับ
ครับเดี๋ยวหนึ่งนะ
<coughs>
ทำขวานดีกว่า
ผมจะหาไม่ค่อยเจอเลยนะ ไม่มีอะไรเลยครับ
อ่านะเหมือนกัน
Oh my god
อ่ะ เป็นบ้าอะไรเลือก
ผมเจอพัมกินอะ
เก็บ
มีอันเดียวด้วยนะ โคตรอินดี้เลย
มาเลย
เก็บมาแล้ว
โอเคคุณดินไป เรียบร้อย โอเค โอเคโอเค เราจะทำขวาน
มันเป็นเกาะวะครับ
ครับ เราจะทำยังไงต่อไป
เราก็ต้องเดินหาโปเกมอนเซ็นเตอร์ไป เอาหิวแล้วไง หิวแล้วครับ
เหมือนกันครับ เหมือนกันเหมือนกัน
เจ็บแล้วเนี่ย เจ็บอ้วอ้วเลย
ไม่เจ็บนะเหลือหนึ่งอัน มันจะติดหนึ่ง
เฮ้ย keep invent เขียนไงอะ keep
ไม่ทาง
invent
ไม่เป็น
นั่นสิ ไม่เป็นเหมือนกัน
ตัวดียีราฟ
ไกลแล้ว ไกลไปแล้ว
เห็นลาวาไหม
อ้าว เหลือ5หลอดเหรอ เลือดไม่ลดครับ เหลือ5หลอด
โอเค นี่มันไฟไหม้เว้ย รู้สึกไม่เหมือนเดิม นี่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยเฮ้ย
ให้ผม TP ไหม
ตัดไม้อยู่แหละ
อ้าวไม่ทันละ
โอ้ยสูงกว่าเดิมอีกโอ้
ลองตกตายนะจ๊ะ
แล้วใครกันทีเดียว เฮ้ยมันมีสองหัวด้วยเว้ยเฮ้ยนั่นหัวหรือหางเนี่ยเอาหางมันว่าหัว
รู้จักเพลงอีกไกลแค่ไหนคือใกล้ป่ะครับ
ครับ
นะคะเพลงนี้เขาอินดี้มากเลย
รู้จัก แล้วก็จะตายอุ้ย
เดี๋ยวตายเอานะ
โอเค ชิบหายเถอะ ชิบหายเถอะ ว่านี้ไม้มันเยอะชิบหายบอกเลย ไม้เยอะ จริงๆนะ ไปดีกว่าเราจะไฟกับมัน จะไฟกับเวล5โอ้ยแย่ไปแล้ว
ชนะไหม
ไปเลย อ่ะ
ตาย
เฮ้ยชนะนี่ว่าเราชนะ
ชนะเหรอ
ชนะชาติ
โอ้ยอะไรวะดีจังอ่ะผมแพ้อ่ะ
เย่
จำไว้เลยนะ part หน้าผมจะไม่ชวนพี่มาแล้ว
โอ้โหใจร้ายไหมโคตรโหดเลย เฮ้ยได้อีตัวนั้นมันคืออะไรอันว่าหมา
เฮ้ยผมว่าต้องรีบหาโปเกมอนเซ็นเตอร์แล้วผมโปเกมอนตายไม่ได้เวลทีเนี่ย
อ้าวโดนบวกเลย
ยังไงต้องตายแล้วนะจริง
เย่ตาย
ๆจบ
นี่อ๋อนี่มันเป็นหัวมันนี่ว่าโอ้ยไปจะตบ
หัวห่าอะไรเนี่ยมันหาง
หัวมันมีปากด้วยแน่
แล้วแต่ไง
นี่มัน
ลง
มีปากด้วยแน่บอกเลย
ช้าว่ะ
ครับใจเย็นๆดิจะรีบไปไหนจะรีบไปไหน เอ้ยมันมีห่างอุ้ยเฮีย
จะรี บไปไหนจะรีบไปไหน พักเดี๋ยวหนึ่งสีครับ
ครับ
ครับ
ทำไมมันหายากเลยขนาดนี้โอ้
เฮ้ยผมเจอ
เชดใครวิ่งไปก่อนคนนั้นแพ้
รู้ว่าผมเจออะไร
อะไรไม่รู้พูดกันแหละ
เนี่ยดูดิมันเป็นไรไม่รู้อะ
ใครวิ่งไปก่อนคนนั้นแพ้ใครวิ่งไปก่อนคนนั้นแพ้ถอยมาแล้ว
ถึงแล้ว มันคืออะไรอะ เยสเอ้ยโปเกบอลลงไปผมขอเอง เฮ้ยเอ้ยแม่งเกรียนว่ะ
เฮ้ยอะไร กูไอ
ไม่เป็นไรก็ทุบอันนี้แม่งแล้วก็เก็บจบ
เชดเด้
เฮ้ยพี่เก็บเร็วพี่กดเอาสิ ก
เป็นยังไง
ดที่ขวาที่บอล เยี่ยม ได้
ไอเพชร
ใช่มันเป็นฮอลโลวีนนะครับ
อ๋อ มันเลยแล้วเนี่ย
อ้าว แค่นี้แหละไปกลับ
อ้าวแล้วเลยไอบอลอยู่ตรงกลางอะ
มันเป็นโปเกรูทครับ โปเกรูทคือคลิกขวามันจะได้พวก item อันนี้เอาไว้แลกกับ โปเกมอนตัวหนึ่งมันจะเป็นเหมือน NPC แลกปุ๊บจะได้โปเกมอนมาตัวหนึ่งครับแลกต้องแลกครบทุกสี
อ่าฮะ
ถ้าใครไม่รู้นะก็ไปดูอัปเดตของพี่ไซเบอร์เกมเมอร์แล้วกันนะ
อ๋อ
เครดิตไงเครดิต
ครับ
ครับ
รอเลย
แล้วคือผมหาโปเกมอนเซ็นเตอร์ไม่เจอครับ
อ่าฮะ โอ้รู้สึกว่าจะติดตามโปเกมอนเยอะมากเลยนะเนี่ย นะครับอะไรเนี่ย
คุณหาว่าผมไม่ชวนนะจริงๆผมชวนคุณมาหลาย part มากแล้ว
<laughs> ขี้เกียจไงเออ
จะไม่ได้เลย
ไม่ได้
อ๋อนี่เราเข้าสู่ทะเลทรายแล้วผมอยากไปทะเลทราย
ไปเที่ยวกันไหม
จะไปก็รีบไป
ไม่ตอบ
กระโดดลงมาโอ้ยรอดตายว่ะ
ชิบหายตาย
ของตกหมดเลยไม่เป็นไรเก็บให้
ทำไมตายอ่ะโอ้เจไดชิบหายเลย โดนกระติ๊บหนึ่งตายเลย เยอะดูอ่ะอุ้ย
เก็บหมดแล้วมั้งเนี่ย อ้าว โอเค เอาไปโยนเลย
ไอตายแถวนี้อย่ารู้เลยให้รู้บอกเลย
กำลังจะลงเหมืองแล้วเนี่ย
อ่า อุ้ย
จากออนเทิร์นก็ให้ ปะเราเข้าสู่ทะเลทรายกันเลยครับ
ทำไมวะเนี่ย รู้สึกงงๆกับตัวเองเย่ข้าวิ่งเร็วแล้ว โจ ชอบเสียง
เข้าสู่ทะเลทรายแบล
โจ
desert desert
เจ๊แกรน โอเคไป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  ลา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 
โอ้ยคุณโคตรขี้โกงเลยแม่งวิ่งได้ไง เฮ้ยมาฆ่าตัวตายดีกว่าพี่ครับ โยนของอ่ะเอาไปเก็บไป โชคดี
อ่ะ ไม่คืน
ไม่คืนก็ไม่ต้องมาครับ part หน้า
โอ้โหโคตรโหดเลยโคตรโหดเลย
เฮ้ยพี่เก็บไว้ก่อนพี่เก็บไว้ก่อน
อ่า โคตรโหดนะ โอเค
เฮ้ยดูเหมือนว่านี่มันก็ ดูคล้ายๆกับจุดเดิมเลยนะครับ
<coughs> เอ๊ะแล้วอีตัวนั้นคืออะไรอีตัวอีตัวชมพูเนี่ย
ก็คือ เป็นวัวครับ
อันว่ามี
วัวลาวา เป็นวัวลาวา
อ๋อแล้วอีตัวหนอนเนี่ย
ไหนนอน เป็น เขาเรียกว่าอะไร ไฟก้อน เจอไฟก้อนครับ
ด่ากันทำไมต้น นาราตัวหมูนาราไอ้นะอ้าว
นี่ไฟก้อน
เชดเดม อื้อ
เฮ้ย พีระมิด
เชดกูวิ่งครับ ใครจะอยู่ อื้ออื้อนำแล้วนำแล้วเว้ยนำแล้วเว้ยอ้าว
นำหาเลยผมอยู่นี่ แอะ พี่ขุดทางลงไปแล้วกันนะ เดี๋ยวผมเซตไว้ก่อน ไม่เซตสิ เดี๋ยวก็ตกอะครับ พีระมิด เรียบร้อย กระโดดลงไปมีหวังตายแน่เบย
มันมีทางไหมเอ่ย นี่ เราคือนักขุด อะ โคตรโหดเลยวะ
ได้เพชรมาด้วยอะ
อ่า ไม่มีเพลงแล้วมีเพลงแล้วอุ้ยเฮีย
ช่วยด้วย ไม่ตายอะ ตายเลย ตั้งใจเหยียบนะแต่แกจริงๆ
โชคดี โชคดีขึ้นทัน
เฮ้ยล่วง ไม่เป็นไร
อ่ะ
มาเก็บของ
<laughs> เดี๋ยวโยนหินให้
ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้อง
อ่ะทีพีมาแล้วกัน
โยนเนื้อซอมบี้ไป
โอเค
เหยียบมันเลย
นะ ให้ทักเฟซมา โอเคอ่ะอ้าวหายเจอเหรอ ขังกันทั้งโอ้ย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 
อู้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 
เป็นเพลงเลยนั่นเลย
อู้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  ไปกันเถอะครับ
รักทักมา
นี่เป็นครั้งแรกที่รอมันเนิ่นนานแล้วเนี่ย
ครับ
เฮ้ยนี่มันไฟก้อนเวอร์ชันตัวจิ๋วครับ
มีจาก
เนี่ย ไฟก้อนครับ
อีนั่นอันไหนอีตัวไหน
นี่ไง ไอที่บินเป็นแมลงปอ รู้ไหมร่างแรกมันคือตัวไหนครับ
ไม่รู้
ตัวนี้ครับ แม่งคนละขั้วกันไง ตัวนี้แม่งสีส้มไง แล้วใส่แพมเพิร์สด้วยไง เห็นไหมฮะ
อ่า
แม่งคนละขั้วเลยไง แล้วเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวเลยครับ
<laughs> เฮ้ยแล้วไอ้นี่มันคือ เอ้ยตัวพืชนี่หว่าคุณ
อู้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 
มันไม่มีหมูไม่มีอะไรเกิดเลยเหรอ
อะไรไม่มีอะไร
ไม่มีหมูไม่มีหมูไม่มีหมูเลย
ไม่มีครับเอ๊ะมีปะมีมั้ง
ไม่มี
มีเปล่าวะ
วิ่งมาตั้งนานไม่เจอ เขาใจร้ายเลยไม่มีหมูอะไรกินเลยเนี่ยโอ้
ของพี่ไซเบอร์เห็นมีหมูนะเดี๋ยวผมไปดูว่าผมปิดอะไรไว้หรือเปล่า
อ้าว อ่า
เนี่ยมีแพะ
<coughs>
แพะมารีฟ
ใครคออะไรเนี่ยให้ตายเถอะ
หิวอีกแล้วอ่ะต้องฆ่าตัวตายแล้วเนี่ย
เหมือนกันเลย <coughs> นะฮะ
เมื่อไหร่จะหาเจอวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ อุ้ย ผมนี่อึ้งเลย
โอเคนะฮะสำหรับ part ที่เท่าไหร่นะ
56
ทำไมจำแม่นอย่างงี้56นะต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกัน part หน้าแล้วครับ
ค่ะ